สวัสดีค่ะ พี่น้องเอฟซีทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะ ซ้อเขียวก็จะพาพี่น้องมาติดตามตัวเลขแนวทางของพ่อหอย เลขไหว้ภูมิ เปิดภูมิเจ้าที่เจ้าทางมื้อนี้ ต้นสายปลายเหตุเป็นหยังพ่อหอยคืออยากเปิดภูมิ เป็นหยังคือดลจิตดลใจให้มาเปิดภูมิมื้อนี้ มีเรื่องเล่ามาให้พี่น้องได้ฟังกันค่ะ จั่งใดกลับไปฟัง ไปเบิ่งเหตุการณ์ สถานการณ์จริง ไหว้บวงสรวงมื้อนี้มีหยังแปลกพิสดารบ่ แล้วก็ไปติดตามในเรื่องเล่าดูว่าเป็นหยังพ่อหอยคือได้เห็นงูใหญ่ ใหญ่ส่ำใด งูมีลักษณะแบบใดมาให้โชคให้ลาภบ่ หรือว่ามาในนิมิตแบบใด ไปฟังไปติดตามพ่อหอยกัน เพราะว่าพ่อหอยอยากเฮ็ดอยากสร้างภูมินี้แฮงแล้ว ปู่เพิ่นมาว่าจั่งใด ไปฟังกันค่ะพี่น้องเอฟซีค่ะ
ผลิตวานเมตัง เมตตา จพันตา อวิจิตตจิตตา ผลิตัง พนันตุ สาเคกาเม จรูเป คิริสิขะระตะเต จันตาลิเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะลุวนาคาหะเน เคหะวัตถุมหิ เขเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะละถะละยักขาคันธาพนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิวรวัจจนัง สาธโว เม สุนันโต ธัมมัสสวนกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสวนกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสวนกาโล อะยัมภะทันตา ลูกขาเทวดา อารักษ์ปู่ย่าตายายที่จิตตะจิตนี่ ลูกหลานบ่ได้มากวน บ่ได้มาเบียดเบียนไม่หยัง ขึ้นลูกว่านลูกหลานเห็นงูใหญ่ ลูกหลานก็เลยอยากเลี้ยง อยากเปีย อยากอันนี้ ก็ขอให้เป็นโชคเป็นลาภให้ปู่ย่าให้ แล้วก็บอกอธิษฐานให้แก่ลูก แต่ยังลูกหลานบ่ได้ใจปรารถนาอยากเฮ็ดอยากสร้าง หน้าให้เดี๋ยวบ้านโน่นน้ำแทงนี่ <coughs> ให้เจริญรุ่งเรือง ให้ลูกให้หลานไทบ้านเฮามากราบมาไหว้ปู่ย่า เป็นรูปเพิ่นรูปเทียมปู่ย่าอยู่นี่แล้วนะ สาธุ อย่าปิดอย่าบังลูกหลานเด้อ สาธุ ไอ้ปู กินอาหารหวานข้าวลูกหลานเตรียมไว้ให้นี่มาเข้ามาปูเข้ามา มาหอดระบบปู อ้าว ว่าจะได้บอกลูกบอกหลานลูกบัดนี้กินอาหารหวานข้าวให้อิ่มอย่าสูบใหญ่อย่ากินเสียได้ปูเด้อสูบ อันเชิญปูยาโอ้หมู่บ้านนี่ลูกหลานเห็นงูใหญ่ตัวปู เป็นปูบ่ขันเป็นปูก็ ให้หิวใจตาใจแน่ลูกหลาน อันเชิญปูลงมานี่ แม่นอยู่ปู ว่าจะไหนมาจะไหนเนี่ย โอ้ลูกหลานเห็นงูใหญ่ปูเอ้ยบาดเนี่ย มือว่านนี่ลูกหลานเห็นงูใหญ่เป็นปูบ่หันแม่นเมื่อให้โชคให้ลาภลูกหลานบอกมาจังไหน เอาบาดนี่ มือว่านนี่คือให้แล้ว เอาเปลี่ยนว่าเลขนะ
เอาจังไดล่ะ ปู่
มือว่านจ้าจ้าป่านนี้ก็ตีบ่ออกเอานี่บ่เห็นอยู่บ่บ่ฮู้จักบ่ ตีเป็นว่าเลขมือว่านนี่นะ
ว่าลูกว่ามัน72แล้วค่ะ ตีมาเนาะของได้ยินว่าสั่นเนาะลูกก็ตีไป 72แล้วตียังนั่นปอ
มันบ่แม่น
ว่างได้สั่นปู
277สักตัว
277ห่วยมันก็มาตัวเดียวกัน
สูงขึ้นมาอย่างมาซ่าแท้สูงจีเฮ็ดสูงจีสร้างวะเนี่ย
โอ้เอา7หลายตัวกว่าติค่ะ
แม่น
277ค่ะ กะ
โอ้เมื่อวานปู่มาให้ปริศนาบ่ครับ
มี
แม่นเห็นป่านนี้ก็ว่ามีตีถึก
โอ้ยลูกก็บ่ตี3ตัวแล้วลูกตี2ตัวเนาะปัว
เมื่อวานผมกับว่าอยู่ที่ปู77นะ
อืม
ก็ บอกให้คันเชียนี่มันก็สิโพดโพดก็เห็นพอทอนี่ละ
ค่ะ
มันแม่นแล้ว
อืม
มันบ่หนีไปไสดอก
ค่ะ
มันอยู่นี่ละ
ค่ะ
สิเฮ็ดก็เฮ็ด
ค่ะ
เบิ่งเอา อันไหนมันดีน่ะ
ค่ะ
ผู้ก็จะสิเว้าจังได พากันมาเฮ็ดมาสร้าง บาดนี้ผู้สิไปได้บาดเนี่ย
แม่นแล้วบ่ปูให้ไว้ซ้ำนั่นบ่ครับ
แม่น แม่นครับ
สองตัวบ่ให้บ่ปู
ได้แค่นั้นละ สองตัวบ่มีงวดนี้บ่มีเอาตัวนี้ละ
277เนาะปูเนาะ
แม่น
เอาสาธุสาธุให้แม่นความปูเด้อปูสาธุเด้อ
สาธุ ให้แม่นความปู่ สาธุ
ให้เป็น โผดภัย FC โผดภัยลูกโผดภัยหลานเด้อปูสิได้มาเฮ็ดมาสร้างน้ำกัน
อย่าลืมล่ะพากันมาเฮ็ดมาสร้าง
ครับปู สาธุปู
อย่ารบกวนหนูนะบัดนี้เด้อ
ครับปู
กูสิพักผ่อนได้บัดนี้
ค่ะนิมนต์ค่ะปู่
นี่ครับปล่อยปู แม่นเพิ่นว่า อันนั้นเราว่าสั้นอันที่มาเฮ็ดให้เห็นเมื่อวาน เดี๋ยวเดี๋ยว ไป หม่อง
อืม
เป็นไงครับพ่อหอยเศร้าเมื่อยไปครับ
เศร้าแล้ว
เศร้าแล้วบ่
เศร้าเหรอวะ
โอ้
เมื่อย
ปูมาเว้าบักอย่างดังเลยเด้ครับเมื่อกี้นี่
โอ้บ่
อืม
โอ้ยผมบ่ฮู้จักเด้ว่าพ่อหอยสิอัญเชิญปู่เขาเนาะผมก็บ่ฮู้แล้วนึกว่ามัน
เอากะเฮ็ด เปิดทางให้สดีดูนี่เบิก
ครับ
เพิ่นมาอันนั้นเพิ่นมาอันให้เป็นปริศนาว่าอันอยากเฮ็ดอยากสร้าง
ครับ
ก็เลยเปิดทางนำเลยอันนี้นำ ก็บ่ฮู้ว่าสิมาที่สิดูนี่
ผมก็นึกว่าพ่อหอยสิอันเอาเหรียญ
ไหวซื่อๆอืม
แหมบ่สิเปิดภูมิแล้วก็สิเอาเหรียญลอหาทำพิธีหั่นแหม
บ่แม่นเข้าเที่ยเดียวเลย
บ่ฮู้จักว่าสิเอิ้นปู่ดิ
นี่ละรอหากันเที่ยเดียวเลย
ครับ
โอ้ยง่ายปู่เฮาเพิ่นอยากอันนี้เพิ่นอยากอัน สร้างแปลงใช่ละรอหากันเลย
ครับ
นี่
อืม ของแท้บ่ครับพ่อหอย
แท้
เอ้
อ๋อของแท้เลย
ถ่ายรูปไว้แล้วได้บ่ทันลบถิ่มอยู่
<laughs>
ลูกมันเลยบ่มี
<laughs> จ้ะ
หมู่แต่ว่าพ่อหอย ปู่ว่า เอาเป็นว่าล่ะให้ไว้แล้วดิว่าซั่น
เออ
นั่นละที่พ่อหอยเห็นเมื่อวานนี่
โอ้ยงูใหญ่สองตัวพ่อหอยสิเว้าให้ฟังพ่อหอยกันอยู่เตียงนี่ละนอนอยู่เตียงเนี่ยมองพ่อหอยบูชามื้อนี่กะเพิ่นอยู่หั่นล่ะ
เห็นมันอยู่ตรงนั้น
เห็นอยู่หั่นสองตัวว่าไม่คนหักเอาแบกไม้มาตันทางพ่อหอยเอามาจิมาตันทางกันจะได้คนยางอยู่
สิเที่ยวยังไงดี
ก็เลยได้ไม้เนี่ยไม้เท่าเนี่ยซักไปนั่งอยู่โต๊ะงวงงางโลดบาดนี่ห้วยของแท้ตัวนี้มันต้อง แล้วพ่อหอยก็เลย ของแท้
ตื่น
ตื่น
บาดนี้บาดสิไปขึ้นขี่กัน
ขี่กันไปจังซี่ล่ะ ลงน้ำไปอ่อนหลอดจ้อยลงน้ำสานี่
นั่นล่ะ
แม่น
ปูว่าเมื่อกี้นี่ปูว่ามาให้ไว้แล้ว เอาเป็นบ่อันนั้นล่ะครับ
แม่นญาติแม่นอันนั้นอยู่
ซอเขียวว่า72ปูว่าซั่น
เออ72แล้ว
ปูว่ามันบ่แม่น
อ่า
ปูว่า277ที่บ่อย77มาจังไดอีกเนาะบาด
277เพิ่มมาให้อีกตัวหนึ่งเนาะ
แต่ว่าพูดถึงถ้าเป็นความฝันนี่ผมก็สิตีจังซั่นล่ะ72 77 92 99สิตีจังซั่นอยู่72
แม่นค่ะ
77 92 99
อันนี้มันเห็นเพิ่นอีหลี
ค่ะ
ครับ แต่ว่าอันนี้บ่ได้ฝันน่ะนะ
แม่น
ก็เลยบ่อยากตี
จ้ะ
บัดใดแท้ปูมาบอกแล้วว่า นั่นละปริศนา
ปริศนาให้สามโตตรง
อาจสิแม่นเพราะว่าพ่อหอยเห็นอีหลี
ค่ะ
พ่อหอยนำห้อยบัดนี้สิไปเบิ่งห้อยบ่มีคนห้อย
ค่ะ
แปลกอยู่
ถามว่าซอเขียวตีถือกบ่ตีถือกอยู่ แต่ว่ามันบ่ครบโตซื่อปูเลยว่าบ่แม่นนะเพิ่นให้สามโตเนาะ
ครับ
แล้วแต่พิจารณาเบิ่งพี่น้องก็เลย
บัดนี้คือว่าเมื่อคืนนี้ก็ฝันอีกครับ
เมื่อคืนนี่ฝันว่าอัน ใส่ชุดขาวเหยียบไปเทิงกองเมฆอยู่สูงๆน่ะพ่อหอยนี่ได้ย่อมือจังซี่ล่ะ
ค่ะ
เหยียบเทิงกองเมฆอยู่เทิงสูงๆพุ่นน่ะ
ฝันเห็นคนใส่ชุดขาว
แม่นเหยียบอยู่เทิงก้อนเมฆพุ่นน่ะ
ก่อนจะทำพิธีมื้อนี้นี่
แม่น
ฝันน่ะ
พ่อหอยว่าพ่อหอยฝันจริงๆพ่อหอยถือว่าเป็นสิริมงคล
เป็นนิมิตหมายที่ดี
เป็นนิมิตหมายที่ดี
แม่น พ่อหอยก็เลยทำพิธีลองเบิงแล้วก็เปิดปูญาเฮานำเนี่ย
ค่ะ
บวงสรวงเพิ่นนั่นละ
ครับ
ว่าง่ายๆก็เลย เป็นที่สิละผลลัพธ์ออกมากะพ่อหอยกับบ่นี่
บัดนี้พ่อหอยครับเมื่อคืนนี้ปูที่เพิ่นใส่ชุดขาวเหยียบก้อนเมฆมานี่เพิ่นได้เว้าหยังกับพ่อหอยบ่
บ่มีแต่พ่อหอยเห็นอยู่คือจะอยู่เทิงฟ้าเนี่ยพ่อหอยก็เลยย่อมือหวัดดีจังซี่ย่อมือจังซี่ล่ะหวัดดี
ครับ ให้ว่าเพิ่นมานิมิตกายให้เห็น
แม่น
นะครับ แต่ว่าบ่ได้มาเว้ามาจ๋าอีหยัง
บ่ได้เว้าจ่าบ่ได้บอกตัวเลขตัวหยัง
แต่ว่าตัวเลขเพิ่นก็ให้ไว้แล้วล่ะเนาะตัวเลขน่ะเพิ่นให้ไว้แล้วนี่ครับว่าไว้โอ้จะ
คันเลขมาจังซี่คันตามความเห็นของพ่อหอยนี่ เขาเลขพ่อหอยชุดนี้เขาแน่นอน
คันออกมาตรงในนี่นี่ถือรถ
ถึงโลด
<laughs>
ถือรถ
เอามันเคยเป็นเด้เลขพ่อหอย
ครับ เอาเบิ่งเด้อครับว่านี่ตั้งแต่ต่องวดนี่ที่ว่าฝันว่า ปู่เอาสามล้อมาให้พ่อหอยก็ตีสามล้อก็เป็นสามล้อมันก็เป็นศูนย์พ่อหอยเป็นห้าพ่อหอยเลยตี035พ่อหอยตีอันนี้คือแปลเอาแต่ว่าฝันวันพระนี่ ใส่ชุดขาวคือกันคล้ายๆกับเป็นหมอทรงหมอหยังแต่ว่าเป็นชุดขาว
ชุดขาว
แต่ว่าสิเป็นปู่ภูมิมานิมิตให้เห็นหรือเปล่ากับบ่ฮู้ที่เพิ่นมาเขียนให้พ่อหอยสองตัว51
51
เขียนบักหลอดให้สองอัน
แม่น
พ่อหอยก็เลยตีเป็น251
251
ครับแต่ว่าเลข51นี่คือเพิ่นเขียนให้เลยล่ะ
เขียนให้เลยล่ะ
โตสี
ตัวสีแดง
จึงคืง
จึงคือ แต่ว่าคนละคุ้ม
แม่นบ่ครับพ่อหอย
แม่น คุ้มสองตัวนี้
เลขสองตัวนี้คนละภูมิ
แม่นได้อยู่ป่าอย่าง
อ๋อที่ว่า
มองที่มันออก75ล่ะ
51ได้อยู่ป่าอย่าง
แม่น
นะครับ51ได้อยู่ป่าอย่าง แต่บัดนี้ที่มื้อนี้
มาเห็นงู
ครับ
มาเห็นงูว่านนี่
ครับ ปู่มาเฉลยแล้วเมื่อกี้นี่277ครับ
ครับผม
ที่ว่าเพิ่นมานิมิตกายให้เห็นเป็นงูสองตัว
มาสอง
นะครับ เพิ่นถามว่าก็ยังให้ไว้แล้วหั่นนี่ล่ะ ถ้ากันเอาเป็นบ่นะครับ ผู้นี้บอกว่า72กันแล้วปู่บ่แม่น 277 72กับ77มันก็อันเดียวกันหั่นล่ะไป
แม่น
เนาะ
แม่นค่ะ
นะครับ72ตัวกับ27คือเก่าอู้แต่ว่าเลขออกวันเสาร์นี่ แต่ก่อนนี่ที่ผมจำได้นี่ มันออกเลขเบิ้ล77ดีดี แต่ว่ามันบ่ออกมาโดนแล้วเลขเบิ้ล77นี่ หรือว่าจะกลับมาอีก
มางวด
กับบ่รู้คือกัน พ่อหอยกับบ่รู้
หรือจะมางวดนี้เนาะค่ะเนาะ
หรือจะมางวดนี้
จ้ะ
หรือจะมางวดหน้า
ก็บ่รู้คือกันเนาะ
ไหนงวดนี้เด้เอามันงวดนี้ล่ะ
เขาออกอยู่กรุงเทพฯเฮาพ่ออยู่พี่จักสิเป็นจังไดก็บ่รู้คือกัน
ครับ
ให้พิจารณาเบิ่ง
ค่ะ
พี่น้องทุกคนก็ได้
โอ้ยเนาะผมแนวบ่ฮู้ว่าพ่อหอยสิเชิญปู่ลงกันเลยบ่ฮู้สิถามหยังบ่ได้เตรียมคำถามไว้
จ้ะ
ก็ยังดีที่ปู่เฉลยปริศนาให้ที่เพิ่นมาใบ้ให้ปรากฏกายให้พ่อหอยเห็นเมื่อวานเนาะพ่อหอยเนาะ
แม่น
ปู่ก็เฉลยให้แล้วเด้อครับ277ครับก็สิเป็น7277นี่ละ
แม่น
นะครับนี่สิเอาบวกกัน <laughs> ก็สิบ่ต้องบวกหรอก
อ๋อเพิ่นเอาให้ชัดเจนอยู่แล้ว
ชัดเจนแล้วชัดเจนแล้วนะครับ
ค่ะ ชัดเจนแล้วเนาะค่ะ
ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับผมอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
แม่น
นะครับถือผิดก็บ่ว่ากันจังไดก็ได้
ค่ะ
นะครับ ถ้าผู้เชื่อผู้ศรัทธาสิจับไว้ก็อันนี้ก็แล้วแต่จะพิจารณาถ้าเบิ่งแล้วโอ้ยบ่มักบ่ถูกใจก็ผ่านไปครับผม
ค่ะ ค่ะ
เอาโอ้ยจังไดก็ขอบคุณพ่อหอยหลายๆครับพ่อหอย
แม่น
ครับขอบคุณครับพ่อหอยครั
ครับโชคดีปีใหม่ทุกคนเด้อพี่น้องกันเด้
บ ให้ถือเลขนำแน่
สิถือเลขนำแน่
หลาย
ให้พี่น้องถือเลขหลายๆเนาะ
ครับ
ถือเลขนำพ่อหอย
ถือเลขอะไร
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ